สำหรับหัวข้อต่อมาค่ะ เราจะมาดูกันในเรื่องของการจัดการสินค้าคงคลังนะคะลำดับแรกค่ะ จะมาดูกันในเรื่องขององค์ประกอบของการจัดการสินค้าคงคลังนะคะ สินค้าคงคลังค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ inventory นะคะ จัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งกิจการจำเป็นที่จะต้องมีไว้เพื่อขายหรือผลิตนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึง หนึ่ง ค่ะ วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบคืออะไร วัตถุดิบก็คือสิ่งของหรือชิ้นส่วนที่ซื้อมาเพื่อใช้ในการผลิตนะคะ สอง ค่ะ งานระหว่างกระบวนการผลิต ซึ่งเป็นชิ้นงานที่อยู่ในขั้นตอนการผลิต หรือรอคอยที่จะผลิตในขั้นต่อไป โดยยังไม่ผ่านทุกกระบวนการค่ะ สาม ค่ะ วัสดุซ่อมบำรุงนะคะ ก็คือชิ้นส่วนหรืออะไหล่เครื่องจักรนะคะ ที่สำรองไว้เมื่อเปลี่ยนในส่วนของการที่เครื่องจักรเสียหายหรือหมดอายุการใช้งานค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ก็คือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ หรือปัจจัยการผลิตที่ผ่านทุกกระบวนการผลิตครบถ้วน พร้อมที่จะนำขายสู่ลูกค้าค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ ก็คือตัวในส่วนของแรงงานค่ะ หก ค่ะ ในส่วนของเงินทุน และตัวสุดท้ายค่ะ เครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูกันในเรื่องของความหมายของการจัดการคลังสินค้าค่ะ คลังสินค้าหรือว่า warehouse นะคะ หมายถึงพื้นที่ที่เราได้วางแผนไว้แล้วนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในเรื่องของการใช้สอยและการเคลื่อนย้ายสินค้าและวัตถุดิบค่ะ โดยคลังสินค้านะคะ จะทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดเก็บสินค้าระหว่างกระบวนการเคลื่อนย้าย เพื่อสนับสนุนในเรื่องของการผลิตและการกระจายสินค้าค่ะ ซึ่งสินค้านะคะที่เก็บในคลังสินค้าเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ได้แก่ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือวัตถุดิบค่ะ หรือ material ค่ะ ซึ่งอยู่ในรูปของวัตถุดิบส่วนประกอบและชิ้นส่วนต่างๆ สอง ในเรื่องของสินค้าสำเร็จรูปหรือสินค้า จะนับรวมไปถึงงานระหว่างการผลิต ตลอดจนสินค้าที่ต้องการทิ้งและวัสดุที่นำมาใช้ใหม่ค่ะ การจัดการสินค้าคงคลังนะคะ Warehouse Management ค่ะ เป็นการจัดการในการรับการจัดเก็บ หมายถึงการจัดการในเรื่องของการส่งสินค้าให้ผู้รับเพื่อกิจกรรมในการขาย เป้าหมายหลักในการบริหารการดำเนินธุรกิจในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคลังสินค้า ก็เพื่อให้เกิดการดำเนินงานอย่างเป็นระบบนะคะ ให้ควบคุมในเรื่องของต้นทุนค่ะ การควบคุมคุณภาพของการเก็บ การหยิบสินค้า การป้องกัน ลดการสูญเสียที่เกิดจากการดำเนินงาน เพื่อให้ต้นทุนในเรื่องของการดำเนินงานต่ำที่สุด และการใช้ประโยชน์เต็มที่จากพื้นที่ค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดการคลังสินค้าค่ะ ข้อแรกค่ะ ลดระยะทางในการปฏิบัติการในการเคลื่อนย้ายให้ได้มากที่สุด สอง การใช้พื้นที่และปริมาตรในการจัดเก็บให้เกิดประโยชน์สูงสุด สาม สร้างความมั่นใจว่าแรงงาน เครื่องมือ อุปกรณ์ สาธารณูปโภคต่างๆ มีเพียงพอและสอดคล้องกับระดับของที่ธุรกิจได้วางแผนไว้ค่ะ สี่ สร้างความพึงพอใจในการทำงานในแต่ละวันให้แก่ผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการเคลื่อนย้ายสินค้าทั้งการรับเข้าและการจ่ายออก โดยปริมาณการจ่ายในเรื่องของการจัดซื้อและความต้องการในการจัดส่งให้กับลูกค้าเป็นเกณฑ์ ห้า สามารถวางแผนในเรื่องของการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุม การรักษาระดับการใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อให้เกิดการบริการภายใต้ต้นทุนที่เกิดประสิทธิภาพ คุ้มค่าในเรื่องของการลงทุนตามขนาดธุรกิจกำหนดค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของการจัดการคลังสินค้าค่ะ คลังสินค้าช่วยสนับสนุนในเรื่องของการผลิต manufacturing support โดยคลังสินค้าจะทำหน้าที่ในการรวบรวมวัตถุดิบในการผลิต ชิ้นส่วนและส่วนประกอบต่างๆ จากผู้ขายปัจจัยการผลิต เพื่อส่งป้อนให้แก่โรงงานเพื่อทำการผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปต่อไป เป็นการช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการจัดเก็บสินค้า คลังสินค้าที่ผสมผลิตภัณฑ์ หรือ Mixed Warehouse ในกรณีที่การผลิตสินค้าจากโรงงานหลายแห่ง โดยจะอยู่ในรูปของคลังสินค้ากลาง ทำหน้าที่ในเรื่องของการรวบรวมสินค้าสำเร็จรูปจากโรงงานต่างๆ ไว้ที่เดียวกัน เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าตามที่ต้องการ ทั้งนี้ค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละรายว่าต้องการสินค้าจากโรงงานใดบ้าง คลังสินค้าเป็นที่รวบรวมสินค้า Consolidation Warehouse นะคะ ในกรณีที่ลูกค้าต้องการซื้อสินค้าจากโรงงานเป็นจำนวนมาก คลังสินค้าจะช่วยในเรื่องของการรวบรวมสินค้าจากหลายแหล่ง เพื่อจัดการการขนส่งขนาดใหญ่ หรือเต็มเที่ยว ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าขนส่งค่ะ คลังสินค้าใช้ในการแบ่งแยกสินค้าให้มีขนาดเล็กลง Break Bulk Warehouse ค่ะ ในกรณีที่การขนส่งจากผู้ผลิตมีหีบห่อ หรือพาเลทขนาดใหญ่ คลังสินค้าจะช่วยในเรื่องของการแบ่งแยกสินค้าให้มีขนาดเล็กลง เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้ารายย่อยต่อไปค่ะ